ทุกคนครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นทางออกไหมครับ รู้สึกเหมือนพยายามสุดชีวิต แต่ชีวิตก็ยังไม่ไปไหน นี่คือความรู้สึกของกรน ชายหนุ่มวัยทำงานคนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เขาทำงานหนัก ทุ่มเททุกอย่าง แต่ก็เหมือนทุกอย่างจะติดขัดไปหมด และนั่นก็ทำให้เขาหันไปพึ่งพาบางสิ่ง บางสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อหรือเป็นแค่เรื่องเล่าจากตำนานโบราณ นั่นก็คือ พลังจิตที่ผู้คนเล่าขานกันว่าสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ เพียงแค่ใช้ความคิด ใช่ครับ วันนี้ผม นักจิตวิทยาพลังจิต จะพาทุกคนมาเปิดโลกของพลังที่แท้จริง ที่ไม่ได้ล่องลอยอยู่เหนือเมฆแต่กลับซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของตัวเราเอง จิตใต้สำนึกของเราครับ ออนเริ่มศึกษาทุกอย่าง ทุกตำราทุกความเชื่อเกี่ยวกับพลังงานภายใน จากโยคะไปจนถึงจักระ เขาเรียนรู้ว่าร่างกายของเรามีศูนย์รวมพลังงานที่เรียกว่าจักระ ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการของพลังงานชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวเรา เขาฝึกนั่งสมาธิ ฝึกกำหนดลมหายใจ เขาจินตนาการว่าพลังงานจากจักรวาลกำลังไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขา และพยายามจะสัมผัสถึงจักระแต่ละจุดที่อยู่ตามร่างกาย ตั้งแต่จักระรากไปจนถึงจักระมงกุฎ เขาทำทุกอย่างตามตำราเป๊ะๆทุกขั้นตอน แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไป เหมือนพยายามจะต่อจิ๊กซอว์แต่ก็ยังหาชิ้นส่วนสำคัญไม่เจอ เขาใช้เวลาหลายเดือนในการค้นคว้าเรื่องราวของกฎแรงดึงดูด เขาอ่านหนังสือมากมายที่บอกว่า ถ้าเราคิดถึงสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิต เขาเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษทุกวัน เขาทำ visualization board ที่แปะรูปความสำเร็จที่อยากได้ เขาพยายามทำทุกอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งที่หนังสือสอน แต่ความจริงก็คือชีวิตของเขาก็ยังคงเหมือนเดิม ทุกอย่างยังคงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเริ่มท้อแท้ เริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่ หรือเขาเองที่ไม่มีพลังแบบที่คนอื่นมี เหมือนกำลังพยายามจะวาดภาพด้วยพู่กันที่ไม่มีสี คืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งสมาธิด้วยความสิ้นหวัง เขาเผลอคิดถึงเรื่องราวในวัยเด็ก เรื่องราวที่เขาเคยโดนเพื่อนล้อเลียนอย่างรุนแรงเมื่อตอนเรียน เรื่องราวที่เขาเคยถูกปฏิเสธจากคนที่เขาชอบ เรื่องราวที่เขาเคยถูกดูถูกจากคนรอบข้าง ความทรงจำเหล่านั้นเหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาในใจ และทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ข้างใน เป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้พยายามจะควบคุมความคิดให้เป็นบวก แต่กลับปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่แท้จริง ขณะที่เขานั่งจมอยู่กับความคิดและความรู้สึกที่เจ็บปวดในอดีต ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังถูกปลดปล่อยออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจ มันไม่ใช่พลังงานที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาจากการจินตนาการ แต่มันคือพลังงานที่ถูกกดทับเอาไว้ เหมือนก๊อกน้ำที่ถูกปิดสนิทมานาน และในที่สุดก็มีอะไรบางอย่างไปเปิดมัน นั่นเอง และในความเงียบสงบของสมาธินั้นเอง เขาได้ยินเสียงกระซิบจากภายใน เป็นเสียงที่บอกกับเขาว่า นี่ไม่ใช่พลังงานที่ต้องสร้างขึ้น แต่เป็นพลังงานที่ต้องปลดล็อก มันเหมือนกับว่าเขากำลังพบกับจิตใต้สำนึกของตัวเองเป็นครั้งแรก จิตใต้สำนึกที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความเชื่อ และความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้มานานแสนนาน จากนั้นกรอนก็เริ่มเปลี่ยนวิธีการฝึกฝน เขาไม่ได้พยายามจะบังคับให้ความคิดเป็นบวกอีกต่อไป แต่เขากลับเริ่มที่จะทำความเข้าใจกับความคิดและความรู้สึกในด้านลบ เขาใช้เวลาสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง เหมือนคุยกับเพื่อนเก่าที่หายไปนาน เขาถามตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ อะไรคือความเชื่อที่ถูกฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก และในที่สุดเขาก็พบว่าความเชื่อที่ฝังอยู่ในใจเขามาตลอด คือฉันไม่เก่งพอ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มาจากการโดนล้อเลียนในวัยเด็ก และมันคือสิ่งที่คอยปิดกั้นพลังทั้งหมดที่เขาพยายามปลุกขึ้นมา เมื่อเขาตระหนักถึงความเชื่อที่ถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เขาจึงเริ่มเปลี่ยนความเชื่อนั้น เขาไม่ได้บอกตัวเองว่าฉันเก่งพอ แบบลมๆแล้งๆ แต่เขาเริ่มจากการให้อภัยตัวเองในอดีต ยอมรับว่าเคยมีข้อผิดพลาด และค่อยๆสร้างความเชื่อใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นมาทีละนิด และเมื่อความเชื่อเก่าถูกปลดล็อก ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนน้ำที่เริ่มไหลผ่านท่อที่เคยอุดตัน พลังงานที่เคยนิ่งเฉยก็เริ่มหมุนวน จักระแต่ละจุดก็เริ่มเปล่งประกาย การฝึกสมาธิของเขาจากที่เคยรู้สึกว่าไร้ค่า ก็เริ่มมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นกรอนก็เริ่มใช้พลังที่ปลุกขึ้นมาได้อย่างถูกต้อง เขาไม่ได้ใช้มันเพื่อเรียกร้องสิ่งที่ต้องการอีกต่อไป แต่ใช้มันเพื่อสอดคล้องกับสิ่งที่เขาปรารถนา เขาเริ่มรู้สึกถึงสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้น รู้ว่าควรจะทำอะไร รู้ว่าควรจะไปที่ไหน ทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายดายและเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างคอยนำทางเขา ไม่ใช่แค่ความคิดที่ดี แต่เป็นการกระทำที่สอดคล้องกับจิตใต้สำนึกที่ได้รับการปลดล็อกแล้ว ในที่สุดกรก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่เขาเคยล้มเหลว เขาได้รับโอกาสที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ ผู้คนรอบข้างเริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป และที่สำคัญที่สุด เขาพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ แต่มาจากการเป็นตัวเขาในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ที่สุด ตัวเขาปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก และนี่คือความจริงที่ผมอยากจะแบ่งปันกับทุกคน พลังจิตไม่ได้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์หรือเวทมนต์ แต่มันคือการเข้าใจและสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณ คือการปลดล็อกความเชื่อที่ปิดกั้นคุณไว้ และปล่อยให้พลังที่แท้จริงของคุณได้เปล่งประกายออกมา และเรื่องราวของกรก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าจิตใต้สำนึกนั้นคือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทุกคนมี แต่หลายคนไม่เคยใช้มันอย่างเต็มที่ ถ้าคุณเองก็กำลังรู้สึกเหมือนติดอยู่ในเขาวงกต ลองหยุดมองหาพลังจากภายนอก แล้วหันมาสำรวจจิตใต้สำนึกของคุณดูสิครับ คุณอาจจะพบคำตอบที่คุณตามหามานาน ถ้าคุณชอบเรื่องราวและเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Pa Lung Chakras พลังจักระ พลังธรรมชาติไว้ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของพลังจิตและจิตใต้สำนึก หรืออยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ